นี่ครับก็สภาพรถจะเป็นประมาณนี้นะครับ เบรกหน้ายังไม่มีนะ แต่คิดว่าจะใส่ให้อยู่ เดี๋ยวไปหามาใส่ก่อนนะครับ แบตเตอรี่ เดี๋ยวแถมไปให้เลยในราคา ห้าพัน หรือยังไงก็ต่อรองกันได้นะครับ แต่ว่ารถมารับเองนะ สภาพไฟเบอร์อะไรก็จะมีรอยบ้างนิดหน่อยนะครับ ไม่ไม่ไม่นิดนะครับ ก็มีรอยเยอะแต่ว่า ไม่ได้แตกไม่ได้หัก เยอะนะครับ ก็คือสภาพก็ยังดีอยู่ นี่ครับกรอบไฟหน้าก็เดี๋ยวผม ใส่น็อตให้นะครับ เพราะตอนนี้ ยังต้องเดินไฟอีกนิดๆหน่อยๆ นิดเดียวเองนะครับ เดี๋ยวผมเอานี้ออกก่อน แล้วก็เบาะนะครับ เบาะ เบาะไม่แน่ใจว่ามันตรงรุ่นหรือเปล่า เพราะมันก็มาสภาพนี้นะครับ นี่มันจะเป็นตัวแบบเนี้ย เบาะจะปิดไม่ได้นะครับ มันจะล็อกไม่ได้ สามารถไปซื้อเบาะมาใส่ใหม่ได้นะครับ เพื่อให้มันล็อกได้ ก็นี่สลิงตัวเปิดล็อกก็มี แต่กุญแจไม่มีนะครับ กุญแจจะมีแค่ตรงที่คออย่างเดียว เนี่ยครับ รถติดนะครับ รถติดอยู่ แค่ใส่แบตก็สตาร์ทติดเลย นี่ครับ ก็จะเป็น รีเลย์สตาร์ทรถยนต์นะครับ เพราะว่าของเดิมๆมันเสีย โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผม